กองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารที่มีชื่อว่ากองกำลังป้องกันตัวเองยอ หรือ YDF หนึ่งในอีกหลายกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า มีภาพการฝึกซ้อมติวเข้ม ทดสอบการบินโดรนแบบติดอาวุธ เพื่อใช้ในการจ่อบุกโจมตีพม่าตอนกลาง โซเชียลคอมเมนต์เดือด อย่าแหลมมาไทย ผบทบ.ยืนยัน พร้อมส่ง F-16 แบบติดมิสไซล์ขึ้นปฏิบัติการทันที เมื่อช่วงวันเด็กที่ผ่านมาพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางของกองทัพอากาศ ในการสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ที่ลุกล้ำเขตแดนชายแดนไทยเมียนมา หลังจากเคยนำ F-16 ขึ้นสกัดกั้น ยู เอ วี เมื่อปลายปีที่ผ่านมาว่า เราปฏิบัติตามกฎหมาย เมื่อมีอากาศยานปรากฏขึ้นมา และมีแนวโน้มทิศทางที่จะเข้ามาในแผ่นดินไทย โดยพิจารณาแบ่งตามโซนอนุญาตการบิน จากนั้นจะนำอากาศยานขึ้นบินสกัดกั้น ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการทอ.ที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลอยู่ จะพิจารณาสี่ขั้นตอนคือ การค้นหา การพิสูจน์ฝ่าย การสกัดกั้น และขึ้นไปปฏิบัติภารกิจ หากเป็นภัยคุกคามจริง ก็ขออนุมัติในการทำลาย ทั้งนี้ การขึ้นบินสกัดกั้น อากาศยานที่ผิดกฎหมาย เป็นเรื่องที่เราต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายอยู่แล้ว ผู้บัญชาการทหารอากาศยังกล่าวด้วยว่า ก็มีหลายตัวอย่าง แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ ยู เอ็น เคยลุกน่านฟ้ามาแล้ว พอไม่ได้ส่ง flight plan ไม่ปรากฏสัญชาติเข้ามา เราก็ส่งเครื่องบินของเราขึ้นไปดู ไปส่งทัศนสัญญาณว่าคุณกำลังล้ำเข้ามา พอคุยกันรู้เรื่อง ก็จะปล่อยไป ซึ่งทุกอย่างว่าไปตามระเบียบ โดยอากาศยานไร้นักบิน ก็อยู่ในเงื่อนไขนี้ทั้งหมดด้วย เมื่อมีการจับสัญญาณได้ ทางศูนย์ปฏิบัติการ ก็จะตรวจสอบว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้เรากำลังทำในเรื่อง การปฏิบัติการกับโดรน ว่าจะทำอย่างไรให้เหมาะสมที่สุด เมื่อถามว่าสถิติการนำอากาศยานไร้คนขับของกองกำลังชายแดน ที่มีแนวลุกล้ำชายแดนด้านตะวันตก มีจำนวนมากหรือไม่ พลอากาศเอกพันธ์ภักดีได้กล่าวว่า ก็คงพูดลำบาก กองทัพอากาศได้มอนิเตอร์และเฝ้าระวังอยู่ จะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ภารกิจไหนที่เข้ามา และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของเรา ก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ หรือถ้ามีทิศทางเข้ามาก็แจ้งเตือนไป แต่ในส่วนของเราก็จะไม่ออกนอกพื้นที่ สิ่งเหล่านี้ทุกฝ่ายรู้กัน ว่าการป้องกันอธิปไตยเป็นหน้าที่ของเราตามขั้นตอน ซึ่งการปฏิบัติขั้นสุดท้าย หรือการยิงทำลายนั้น ก็ต้องขออนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งถือเป็นกฎสากล แม้กระทั่งประเทศมหาอำนาจ ที่ขึ้นไปบินสกัดกั้น ก็จะต้องส่งทัศนสัญญาณเท่านั้น อย่างไรก็ตาม กองทัพอากาศกำลังตั้งศูนย์อำนวยการ การรักษาผลประโยชน์ของชาติ ทางอากาศและอวกาศ หรือ สรอ เพราะเรามีภารกิจพวกนี้อยู่ หากเกิดอะไรขึ้นมา เราก็ต้องมีกฎหมายรองรับ และประสานความร่วมมือกับกองทัพเรือ กองทัพบก และการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ส่วนสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมา ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า แม้จะมีทรัพยากรด้านยุทโธปกรณ์น้อยกว่า และไม่อาจเทียบเคียงได้กับกองทัพพม่าที่แข็งแกร่ง แต่กองกำลังปฏิวัติยังคงยืนหยัดต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณที่ล้นเปี่ยม ด้วยความรักในอิสรภาพ พวกเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อปลดปล่อยประชาชนและแผ่นดินเกิด แม้จะขาดการสนับสนุนจากแนวร่วมประชาธิปไตยในประเทศ แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขากลับไม่เคยลดน้อยลงแม้แต่น้อย ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับหุ่นยนต์จอมลุย Unitree บี ทู ดับเบิลยู ที่สามารถอัปเดตการขับเคลื่อนข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ซึ่งอาจเรียกได้ว่าสามารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะชันแค่ไหน ลำบากเพียงใดก็สามารถบุกตะลุยไปได้ แบบที่ไม่มียานพาหนะใดสามารถไปได้มาก่อน จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ พัฒนาโดยบริษัท Unitree Technology จากประเทศจีน ซึ่งมีความก้าวหน้าอย่างมาก โดยล่าสุดหุ่นยนต์จอมลุย Unitree บี ทู ดับเบิลยู ได้รับการอัปเกรดระบบขับเคลื่อน สามารถข้ามสิ่งกีดขวาง ด้วยความคล่องตัวที่สูงมาก โครงสร้างลำตัวยาว หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ขนาดใกล้เคียงกับสุนัขตัวใหญ่ พร้อมระบบการขับเคลื่อนที่สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศในรูปแบบต่างๆได้มากมาย จะวิ่งลงน้ำในระดับความสูงที่ไม่มากนัก โดยมาตรฐานการกันน้ำและกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลมากถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง พร้อมบรรทุกสิ่งของที่มีน้ำหนักได้มากถึง สี่สิบ กิโลกรัม ระบบการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม โดยสามารถปีนมุมชันได้มากกว่า สี่สิบห้า องศา โดยการทำงานร่วมกันระหว่างขาทั้งสี่ข้างพร้อมล้อ รองรับการบรรทุกมนุษย์ที่มีขนาดร่างกายไม่ใหญ่มากนักได้ สามารถขึ้นขี่หลังหุ่นยนต์ คล้ายกับการควบคุมม้าได้ ระบบการตรวจสอบสิ่งกีดขวาง โดยการติดตั้งเทคโนโลยีไลดาร์ พร้อมกล้องบันทึกความละเอียดสูง ความสามารถในการกระโดดจากที่สูงเท่าตึกหนึ่งชั้น โดยการใช้ขาทั้งสองข้างในการรับน้ำหนัก ยังไม่รวมการวิ่งในน้ำที่มีความสูงไม่มากนักได้ด้วย บริษัท Unitree Technology เปิดเผยราคาหุ่นยนต์จอมลุย Unitree บี ทู ดับเบิลยู อยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
คำถามนะคะ ในระหว่างที่กำลังลอยกระทง มีคนมาหยิบของในกระทง หนูมีความรู้สึกอย่างไร ฟังอีกครั้งนะคะ ในระหว่างที่กำลังลอยกระทง มีคนมาหยิบของในกระทง หนูมีความรู้สึกอย่างไร พร้อมไหมคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ หนูไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูให้อภัยเขาค่ะ เพราะหนูไม่ได้ใส่อะไรไปในนั้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมันเป็น